สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันเพิ่มเติม แล้วก็ขออนุญาตตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ที่ติดนะครับในส่วนของการกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 10,000 บาททางด้านของออมสินนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัญหาที่พบมากเลยนะที่ทางด้านของสมาชิกในช่องเราถามมาเนี่ยนะครับ ก็วันนี้หาข้อมูลมาแบ่งปันกันนะครับ เรื่องของเลข OTP ที่ดำเนินการไปถึงขั้นตอนดังกล่าวนี้ แต่ว่าเลข OTP ไม่มานะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รวมไปถึงนะครับขั้นตอนแรกๆเลยนะ เกี่ยวกับการที่กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งมี 12 หลักนะครับ ว่าเอ๊ะมันทำไมกรอกแล้ว มันเด้ง มันเข้าไม่ได้ มัน error อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับทางด้านของออมสินมีการประกาศนะครับเงื่อนไขใหม่เพิ่มเติมมาสำหรับท่านที่เปิดใช้แอปพลิเคชัน MyMo นะครับเดิมทีเนี่ยนะครับก็อยู่ภายใต้ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปัจจุบันล่าสุดนี้นะครับขยายไปจนถึง 1 มิถุนายนก็สามารถที่จะลงกู้นะครับในเรื่องของสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 10,000 บาทได้นะครับเอาละเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูปัญหาหลักๆก่อนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พบเจอในส่วนมากที่นะครับสมาชิกช่องเราเนี่ยพิมพ์มานะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะลงทะเบียนกู้ขั้นตอนนะครับบอกให้กรอกเลขหลังบัตรนะครับกรอกไปแล้วทำไมนะครับบอกไม่ถูกต้องคะทั้งตัวเลขก็ถูกอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะหรือนะครับแล้วทำไมลงเลขหลังบัตรไม่ได้งงเนี่ยคืออยู่ในหมวดนี้ครับที่ขั้นตอนแรกๆเลยนะที่ก่อนที่เราจะเข้าไปดำเนินการนะครับดูรายละเอียดอื่นถูกไหมขึ้นปรากฏในเรื่องของการแจ้งเตือนเราไปกดเพื่อจะสมัครนะครับ พอใส่นะครับหมายเลขหลังบัตรปุ๊บอ้าวไม่ได้เด้งออกอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับมาดูพี่ท่านนี้ครับคำถามก็คือว่าสมัครและก็จองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วอันนี้ถูกต้องครับขั้นตอนแรกเราจะต้องไปทำการจองสิทธิ์ก่อนนะครับซึ่งพี่ท่านนี้ก็มีการแจ้งนัดหมายนะครับระบุวันเวลาเพื่อจะเข้าไปในเรื่องของการอะไรครับการลงทะเบียนถูกไหมนะครับพอเข้าไปเนี่ยเขาก็ระบุว่าให้แจ้งอีเมลนะครับเนื่องจากไม่ระบุไว้ในตอนแรกเพราะฉะนั้นนะครับแจ้งเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านที่ท่านยังไม่ได้มีการแจ้งอีเมลในตอนแรกเนี่ยท่านจะต้องยืนยันอีเมลก่อนนะอันนี้สำคัญพอนะครับยืนยันอีเมลแล้วเนี่ยนะครับก็เข้าไปป้อนรหัส OTP นะครับแต่เมลไม่แจ้งรหัสมา เลยไม่มีรหัสให้ป้อนนะครับวงเล็บโทรศัพท์อาจไม่รองรับ เลยเข้าไปค้นหาข้อความที่เมลใน Google ก็เจอและก็เอารหัส OTP ไปใส่นะครับแต่ว่าเกิน2นาทีไปแล้วหลังจากนั้นนะครับระบบให้ป้อนเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแต่กดป้อนไม่ได้และก็ค้างอยู่หน้านั้นเลยไม่รู้ว่าธนาคารได้รับคำขอหรือยังนะครับหรือสมัครยื่นคำขอล้มเหลวจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวไปตอบรายละเอียดกันนะครับ หรือนะครับท่านนี้บอกว่าจองสิทธิ์ไปแล้วมีข้อความให้เข้าไปสมัครช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าคำถามนะครับแล้วก็ประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงไปตอบคำถามกันชัดๆนะครับจากเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลละเอียดพอสมควรนะแล้วก็สมาชิกหลายท่านก็เจอเหมือนกันแล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรเขาถึงผ่านแล้วก็ได้รับเงินกู้ก็เดี๋ยวไปดูกันเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะไปตอบคำถามนะครับมีข้อมูลล่าสุดของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้ปรับเกณฑ์ของมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะครับโดยให้ผู้ที่เปิดใช้ MyMo ก่อนวันที่ 1 มิถุนายน 64 นะสามารถกดลงทะเบียนยื่นขอกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 64 เป็นต้นไปอันนี้สำคัญนะครับวงเล็บปรับจากเดิมที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับก็วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับใครที่มี MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมถึงจะกู้ได้แต่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยนะครับขยายนะครับมาอีก 1 เดือนนะก่อนวันที่ 1 มิถุนายนก็สามารถดำเนินการกู้ได้แต่ท่านจะต้องไปลงครับวันที่ 6 มิถุนายน 64 เป็นต้นไปนะอันนี้สำคัญรอก่อนถ้าใครอยู่ในช่วงระหว่างการเปิดหลังวันที่ 1 พฤษภานะครับแล้วก็ก่อนวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยวันที่ 6 มิถุนาท่านถึงจะไปจองสิทธิ์นะแล้วก็ลงทะเบียนนะครับแล้วก็น่าจะได้รับการทำสัญญานะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมให้กรอบระยะเวลานะครับก็ขยายมาสำหรับผู้ที่เปิดใช้แอปพลิเคชัน MyMo เพิ่มเติมให้อีก 1 เดือนเลยโดยผู้ที่มีสิทธิ์ขอกู้นะครับจะต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับที่เราจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับมีสัญชาติไทยครับอายุ 20 ปีถึง 70 ปีและไม่เป็นเกษตรกรนะครับหรือข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับหรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐนะครับโดยธนาคารออมสินเปิดให้ผู้สนใจครับสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์นะครับขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นะอันนี้สำคัญในเฟส 1 เฟส 2เนี่ยนะครับเน้นที่แอปพลิเคชัน MyMo กรอบเวลานะครับจนถึง 31 ธันวาคมนะครับหรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินของโครงการนะครับก็อันนี้เป็นภาพที่เอามาแบ่งปันล่าสุดนะครับในการปรับหลักเกณฑ์ของมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับเพิ่มเติมให้อีก 1 เดือนสำหรับผู้ที่เปิดทำในส่วนของ MyMo นะครับแต่สำคัญคือว่าท่านจะต้องไปเริ่มนะครับในการจองสิทธิ์หรือนะครับลงทะเบียนต่างๆเนี่ยนะครับวันที่ 6 มิถุนายนนะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับโดยภาพนะฮะถ้าเราดูก็คือตรงนี้ถูกไหมครับก็คือเฟส 1 และเฟส 2เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าจะต้องมีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมเห็นไหมครับแต่ว่าปัจจุบันล่าสุดขยายไปนะครับนะไปอีก 1 เดือนใครที่เปิดหลังวันที่ 1 พฤษภาคมแล้วก็ก่อน 1 มิถุนายนเนี่ยสามารถดำเนินการกู้ได้แต่ท่านต้องไปกู้วันที่เท่าไหร่ครับ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปโอเคอันนี้แจ้งข้อมูลข่าวแรกก่อนนะครับมาตอบคำถามกันครับในส่วนของคำถามนะครับเอาด่านแรกก่อนเลยนะครับท่านนี้นะครับคุณหนูบอกว่า ลงทะเบียนกู้นะครับขั้นตอนบอกให้กรอกเลขหลังบัตรกรอกไปแล้วทำไมบอกไม่ถูกต้องคะทั้งๆนะครับตัวเลขก็ถูก ท่านนี้ก็บอกว่าแล้วทำไมลงเลขหลังบัตรไม่ได้งงนะครับก็คือตรงเนี้ยหน้านี้นะครับใครที่เข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo ก็จะเห็นชัดนะครับในการสมัครสินเชื่อเมื่อกดเข้ามาปุ๊บกรุณากรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะ เดี๋ยวมาดูการตอบคำถามจากเจ้าหน้าที่ออมสินนะครับชัดๆกันนะครับแล้วก็ให้กับผู้ที่นะครับดำเนินการติดประเด็นปัญหาในส่วนของการกรอกหมายเลขหลังบัตรนะครับลองมาดูกันว่าวิธีการแก้เป็นอย่างไรนะครับ ก็นะครับกรณีใส่เลขหลังบัตรประชาชนไม่สำเร็จนะครับและมีข้อความแจ้งว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง เบื้องต้นนะครับให้ดำเนินการดังนี้นะ 1. ตรวจสอบการกรอกข้อมูลว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับคำว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่คืออะไรครับคือเลขหลังบัตรมี12หลักถูกต้อง2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษและ10หลักต่อไปเป็นตัวเลขนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้ดูดีๆนะ ข้อที่2ครับตรวจสอบการใส่เลขและตัวอักษรถูกต้องหรือไม่เช่น เลข0นะครับนะกับตัวอักษร O เป็นต้นอันนี้มันใกล้เคียงกันมากท่านให้เข้าใจอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติว่า2หลักแรกเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นกลมๆเนี่ยให้ท่านใส่ O ถูกไหมอันนี้2หลักแรกถ้ามันตรงนี้แต่ถ้าตั้งแต่หลักที่3เป็นต้นไปถึงหลักที่12เนี่ย ถ้ามันเป็นกลมๆเนี่ยก็บอกว่าเป็นตัวเลขแค่นั้นเองนี่คือแยกออกให้ชัดนะครับลองดูต่อตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนว่าหมดอายุหรือไม่ถ้าหมดอายุแล้วนะครับให้ดำเนินการทำบัตรนะครับใหม่ให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะบางท่านเนี่ยนะครับบัตรมันอาจจะหมดอายุหรือเปล่าเช็คก่อนนะหรือ ดำเนินการติดต่อสาขาเพื่อตรวจสอบข้อมูลหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าให้ท่านเนี่ยนะครับโทรไปหาเจ้าหน้าที่รบกวนช่วยตรวจสอบบัตรประชาชนตัวนี้ให้หน่อยนะฮะว่ามันคืออัปเดตข้อมูลถูกต้องในการลงทะเบียน MyMo ในครั้งนี้หรือไม่อย่างไรนะฮะก็จะได้นะครับมีข้อมูลมานะครับธนาคารต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับกรณีบัตรประชาชนครับมีวันมีเดือนมีปีเกิดไม่ครบเช่นมีแต่พ.ศ.เกิดหรือเป็นบัตรประชาชนแบบตลอดชีพธนาคารยังไม่สามารถให้บริการสินเชื่อผ่านช่องทาง MyMo ได้นะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมมา ท่านดูดีๆถ้ามีไม่ครบวันเดือนปีกับเป็นบัตรประชาชนตลอดชีพอันนี้นะครับไม่สามารถที่จะกรอกหมายเลขหลังบัตรได้ นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งข้อมูลใหม่เพิ่มเติมกันนะครับ ทั้งนี้ครับหากธนาคารมีมาตรการช่วยเหลือผ่านช่องทางสาขาในอนาคตนะครับซึ่งเฟส3นะครับทางด้านของลูกค้าสนใจบริการสินเชื่อประเภทอื่นๆก็สามารถใช้บริการได้ตามปกติขอบคุณค่ะนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่จะต้องตรวจสอบนะครับเพิ่มเติมให้อีกครับ เบื้องต้นครับขอคำแนะนำท่านตรวจสอบหมายเลขหลังบัตรประชาชนนะครับที่มันเป็นเลเซอร์ ID นะครับ ว่าถูกต้องโดยนะครับการใส่ตาม format ก็คือ2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็10หลักหลังเป็นตัวเลขโดยระมัดระวังการมองเห็นตัวเลขก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเป็นเลข9แต่ว่าเรากรอกเป็นเลข0คือด้วยการกัดเลเซอร์หลังบัตรเนี่ยท่านมัน1ตัวเล็ก2คือมันกำกวมนะครับจะ0จะ9ถูกไหมจะ8จะ6นะโอ้โห ปวดบางคนเนี่ยเป็นคนที่สูงอายุสายตาเราก็ไม่ดีถูกไหมฮะเรามองไปเอ๊ะสรุปมันคือเลขอะไรถูกไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเป็นไปได้อย่างนี้ฮะ ท่านสามารถที่จะสอบถามนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับหรือใครถ่ายสำเนาไว้เนี่ยลองไปแกะดูซิว่ามันยังชัดอยู่ไหมนะครับผมนะแล้วก็เอาตรงนั้นมาใส่นะครับหรือหากท่านกรอกข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนแล้วยังทำรายการไม่ถูกต้องขอคำแนะนำให้ท่านทิ้งช่วงในการกรอกข้อมูลหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนแล้วค่อยกลับมาเข้าทำรายการใหม่อีกครั้งนะคะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามประมวลโดยรวมของการที่ติดประเด็นปัญหาที่ถึงขั้นตอนการกรอกนะครับเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนโดยประมวลคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะท่านนะครับส่วนท่านไหนที่เขาเรียกว่า ดำเนินการแก้ไขได้หรือเขาเรียกว่าพิมพ์เลขหลังบัตรได้แล้วโดยวิธีการที่ท่านซึ่งทำมาเรียบร้อยเนี่ยนะฮะก็สามารถพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะสำหรับหลายท่านเขาเดือดร้อนอันนี้เราเข้าใจนะครับจากประเด็นปัญหาที่พิมพ์มาสอบถามเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของท่านนะครับอันนี้เห็นใจจริงๆเพราะนั้นก็เลยพยายามหาข้อมูลนะช่วยสนับสนุนให้ท่านได้ลองตรวจสอบและก็ลองดูวิธีการใหม่ๆเพื่อให้ได้ซึ่งของการกู้สินเชื่อตัวนี้ในการบรรเทาในช่วงของการใช้ชีวิตนะครับประจำวันของท่านให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเห็นใจจริงๆและก็เข้าใจทุกๆคอมเมนต์นะครับที่พิมพ์มาสอบถามเลยทีเดียวครับอันนี้ประเด็นแรกนะเรื่องของเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับน่าจะควบคุมแล้วก็หลายท่านน่าจะได้เห็นนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็น่าจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นและวิธีการนะครับน่าจะทำได้เพิ่มและก็น่าจะได้รับนะฮะการพิมพ์ผ่านในครั้งนี้นะครับต่อไปครับ คำถามต่อมาครับก็คือว่าสมัครนะแล้วก็จองสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งวันและเวลานะซึ่งสิ่งที่เขาพบปัญหาคือว่าเขาเนี่ยยืนยันอีเมลไปแล้วนะครับแล้วเขาก็จะต้องป้อนรหัสเลข OTP ซึ่งประเด็นปัญหาก็คือว่าเลข OTP มันมาช้าทำให้เลยเวลาด้วยถูกไหมครับประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันคือเกิดจากการค้างหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะเจ้าหน้าที่ก็มาแบ่งปันอย่างนี้ครับ กรณีลูกค้ากรอกเลขหลังบัตรแล้วระบบแจ้งเตือนขึ้นข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ประเด็นแรกกรุณาตรวจสอบและทำรายการใหม่อีกครั้งนะมันมีโค้ดด้วยนะ E ก็คืออาจจะเป็น error นะครับ062นะครับ 0002 อะไรพวกนี้ลองดูกัน อาจเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. กรอกเลขหลังบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ให้ตรวจสอบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนวงเล็บ Laser ID ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าได้กรอกถูกต้องหรือไม่ นะครับ โดยระบุ 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ 10 ตัวหลังเป็นตัวเลข 2. ลูกค้าทำบัตรประชาชนใหม่ และยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลที่สาขาให้นำบัตรประชาชน มาปรับปรุงหรืออัปเดตข้อมูลที่สาขาของธนาคารออมสินเสียก่อนนะถึงจะดำเนินการต่อได้ 3. มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ระบบรองรับไม่ทันนะครับ 4. ลูกค้านะครับเพิ่งทำบัตรประชาชนใหม่ ข้อมูลจะยังไม่อัปเดตในระบบนะครับ ก็เช่นเดียวกันเหมือนข้อ2นะครับ ท่านเอาข้อมูลเนี้ยไปอัปเดตในระบบใหม่ซะ และ 5 ครับ ข้อมูลในบัตรประชาชนมีเฉพาะปีเกิด หรือตะกี้นี้ที่เราตอบคำถามคืออะไรนะ เป็นบัตรประชาชนตลอดชีพนะครับ ก็ไม่สามารถที่ดำเนินการสมัครได้ในครั้งนี้ เอาละนี่คือเป็นการประมวลนะครับ แล้วก็เลข OTP ต่างๆนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับผมนะ ในส่วนของตัวเลข OTP เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายประเด็นหลายคำถามเหมือนกันนะครับ เช่น เปลี่ยนอีเมลแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนอีเมลใหม่เพื่อจะขอรับ OTP นั่นแหละนะครับทำไมรหัส OTP ไม่ส่งมาคะนะครับ หรือท่านนี้ ไม่มีรหัส OTP ขึ้นมาสักทีนะ ทำตั้งแต่บ่าย 2ยัน5โมงเย็นเนี่ยคืออะไรงงมากๆนะครับผมนะก็โอ้เข้าใจนะ บางท่านเนี่ยเขาบอกว่ากดไปจนปุ่ม หรือเขาเรียกโทรศัพท์เนี่ย โอ้โหก็ไม่อยากจะพูดนะครับ ว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรเนี่ยเราเข้าใจจริงๆนะบางทีเราทำอะไรอยู่เนี่ย มันจะต่อเนื่องหน่อยก็ไม่ได้มันก็ติดนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำได้อ่ะโอเคนะครับ ประเด็นปัญหาเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมีทางเจ้าหน้าที่ตอบรวมไปถึงนะครับสมาชิกในช่องเราเนี่ยนะครับได้ให้คำแนะนำหลังจากที่ดำเนินการผ่านเรียบร้อยเรื่องของ OTP มาแนะนำกันเป็นเทคนิคนะก็ขอบคุณนะครับมากๆกับสมาชิกในช่องที่นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลังจากที่ท่านเนี่ยติดประเด็นปัญหาเหล่านี้ แล้วก็ได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสำหรับนะครับหลายๆท่านที่เจอปัญหาประเด็นเดียวกัน อันนี้ก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยนะครับ ประเด็นเหล่านี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ากรณีลูกค้านะครับผมที่ไม่ได้รับ SMS ยืนยันเรื่องของเลข OTP ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ลูกค้าทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เมื่อหน้าจอขึ้นกรุณากดรับนะครับ OTP นะครับให้ลูกค้ากดที่ตัวอักษรรับรหัส OTP ก่อน อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่2ครับตรวจสอบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ระหว่างขั้นตอนการที่สมัครใช้บริการ MyMo และในปัจจุบันนะครับผมอันนี้เช็คให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของการสมัคร MyMo ถ้าท่านเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือก็ไม่ได้รับอยู่แล้ว เพราะว่ามันส่งไปอีกเบอร์หนึ่งนะ ตรวจสอบก่อน ประเด็นที่ 3 ครับ ลูกค้ามีการขอบล็อกการรับ SMS โฆษณา ซึ่งทำให้ SMS จากธนาคารนะครับเข้าข่ายดังกล่าวด้วย ลูกค้าจึงไม่ได้รับ SMS ดังกล่าว อันนี้นะครับผมสำคัญนะ ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูว่าท่านตั้งค่า ที่บางครั้งเนี่ยนะครับเราบล็อกไม่ให้มันแจ้งเตือน SMS นะ ไม่ว่ากรณีใดๆ บางท่านอาจจะรำคาญก็บล็อกไปเอาไปเปิดก่อนนะครับผมนะ กรณีลูกค้าไม่ได้รับเลข OTP เนี่ยนะครับในการยืนยันอีเมลนะให้ลูกค้าทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เมื่อหน้าจอขึ้นกรุณารับ OTP ให้ลูกค้ากดที่ตัวอักษรรับนะครับรหัส OTP ก่อน 2. ตรวจสอบว่าอีเมลใน MyMo มีความถูกต้องนะครับนะล็อกอินเข้าไป MyMo นะครับแล้วก็ MyMo Profile แล้วก็อีเมล อันนี้ตรวจสอบตรวจเช็คก่อนว่าอีเมลดังกล่าวของท่านเนี่ยนะมันคืออีเมลตัวไหนถูกไหมครับ อันนี้ก็สำคัญนะ อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าถ้าท่านยังไม่ยืนยันอีเมลต้องไปยืนยันก่อน แต่ถ้าท่านยืนยันแล้วท่านเช็คก่อนว่าอีเมลของท่านนะฮะคืออีเมลตัวไหนนะครับ 3ครับตรวจสอบว่าอีเมลของลูกค้าไม่ได้เต็มนะครับก็คือ inbox ของเราเวลารับข้อความมันรับมากๆเนี่ยเราไม่ได้อ่านมันเต็มมันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ ตรวจสอบก่อนเต็มไหมนะครับในส่วนของตัวอีเมลของเรา และข้อที่ 4 ครับก็ตรวจสอบนะครับว่าอีเมลของท่านเนี่ยนะครับที่ธนาคารส่งไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์อื่นนะจริงๆมันมีหลายโฟลเดอร์บ้างนะครับในอีเมลของท่านเนี่ยนะครับลองตรวจสอบดูนะครับว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์อื่นไหมนะครับกรณีตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลนะครับผมกรณีตรวจสอบแล้วทั้งหมดทั้งมวลทั้งข้อความนะครับทางด้านของผ่านเบอร์มือถือ ผ่านทางด้านของอีเมลแล้วก็ดี เช็คทุกอย่างตามเงื่อนไข และวิธีการที่ทางเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยนะครับให้ท่านนะติดต่อ call center 1115 กด 3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการนะครับช่วยนะครับในเรื่องของเลข OTP ต่อไปนะครับอ่ะโอเค ภาพประมาณนี้นะเรื่องของการลงรายละเอียดนะเลข OTP ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับสมาชิกของเราเนี่ยขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้มาแนะนำอย่างนี้นะเขาบอกว่า แนะนำให้กรอกในช่องว่างนะครับ เช่นในช่องค้นหา Google นะครับ เลขหลังบัตรของเราเนี่ยกรอกเข้าไปเลยนะก็ 12 หลักถูกไหมกรอกเข้าไป 2 ตัวแรกภาษาอังกฤษแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวเลขนะครับ เมื่อกรอกครบแล้วให้คัดลอกนะครับ หรือ Copy นะ มาวางใส่ช่องแอปพลิเคชัน MyMo ที่ให้กรอกเลขหลังบัตรนี่ฮะ ลองดูนะนะครับผมนะพิมพ์ใส่แล้ว Copy มาวางเลยนะครับผมนะถูกแน่นอนตอนนี้ไม่ต้องพิมพ์ใส่ นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเทคนิควิธีนะครับที่สมาชิกท่านนี้นะครับไปดำเนินการมาแล้วก็ผ่านสำเร็จในประเด็นปัญหาเรื่องของเลข OTP ที่กรอกแล้วมันติดขัดๆต่างๆนะครับส่วนใครกรอกถูกต้องหรือทำแล้วถูกต้องเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรับ SMS หรือข้อความเลข OTP ผ่านเบอร์มือถือหรืออีเมลนะครับก็มีภาพประมาณแบบนี้ลองใช้ตรวจสอบตรวจเช็คดูที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้อย่างไรก็กลับมาพิมพ์แบ่งปันนะเดี๋ยวจะพยายามเจาะลึกหาข้อมูลให้ท่านอีกนะครับเพื่อจะช่วยกันเข้าใจมากๆครับที่มีคำถามมานะครับแล้วก็ทางช่องเราเนี่ยอาจจะตอบได้ไม่ทันนะครับแต่พยายามที่ไล่ตอบให้ช้าหน่อยนะครับผมเนื่องจากมีข้อความเข้ามานะครับสอบถามค่อนข้างเป็นจำนวนมากก็จริงๆขอบคุณมากนะครับในการที่พิมพ์มาแบ่งปันกันนะครับ ต่อไปครับผมนะก็มีคำถามต่อเนื่องนะครับขอสอบถามค่ะใส่เลขหลังบัตรแล้วเด้งออกคือใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็เด้งออกก็พยายามใส่ใหม่นะครับแต่ว่าด้วยช่วงเวลาที่กำหนดครับมันเลยนะแล้วจะทำสัญญาได้อีกไหมคะหรือว่าต้องสมัครใหม่นะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกงี้ครับ ในการเกิดประเด็นปัญหาอย่างนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับให้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ 2.0.3 เพื่อรองรับการใช้งานอันนี้ลองเช็คก่อนนะครับลองเช็คก่อนว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับผมถ้ายังเนี่ยรบกวนท่านเนี่ยเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันโดยการที่ท่านเข้าไปที่ Play Store นะครับหรือนะครับ App Store ก็แล้วแต่นะลองดูนะครับว่าเป็นระบบไหนนะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาในช่องของแอปว่า MyMo นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาถ้าท่านยังไม่อัปเดตเนี่ยมันจะขึ้นมาให้ท่านกดอัปเดตเพื่อนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ หรือนะครับผมเนื่องจากมีผู้เข้าใช้งานเป็นจำนวนมากอาจจะส่งผลให้ลูกค้าบางท่านนะครับไม่ได้รับนะครับความสะดวกในการเข้าใช้เบื้องต้นนะครับขอแนะนำให้ท่านเว้นระยะในการทำรายการนะคะหากทำสัญญาสินเชื่อต้องเข้าทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน MyMo ภายใน7วันนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะเพราะฉะนั้นนะครับยังไงท่านอาจจะต้องลองนะครับไปทำในช่วงวันใหม่นะฮะเว้นระยะเวลาไปนะครับในช่วงเวลาเดิมของท่านแต่ว่าอาจจะเป็นวันใหม่ก็เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านนี้บอกว่า จองสิทธิ์ไปแล้วครับมีข้อความให้เข้าไปสมัครช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าแต่เพิ่งมาเห็นข้อความตอนเที่ยงแล้วยังจะมีสิทธิ์อยู่ไหมคะอันนี้คือภาพประมาณว่าเขาได้รับข้อความเนี่ยนะครับเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งไปเห็นมันเลยช่วงระยะเวลาที่กำหนดนัดหมายนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าสำหรับกรณีที่ท่านไม่ได้ลงทะเบียนสมัครสินเชื่อตามวันและเวลาที่นัดหมายจองสิทธิ์ไว้ ขอแนะนำให้ท่านสมัครได้ใหม่นะครับในวันถัดไป ตามช่วงเวลาที่รับการจองสิทธิ์ครั้งแรกนะคะออมสินยินดีให้บริการนะครับความหมายคือว่าท่านก็ไปลงทะเบียนใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าอย่างนี้เป็นต้นกรณีที่วันนี้มันเลยเวลาไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็น่าจะเป็นการตอบประเด็นปัญหาคำถามแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของการปรับเกณฑ์ใหม่ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประเด็นไหนที่เพิ่มเติมมาก็พยายามที่จะดูปัญหาส่วนมากนะครับที่เกิดขึ้นสมาชิกหลายท่านที่พิมพ์มาสอบถามแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายท่านที่ติดประเด็นปัญหาเหล่านี้นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเข้าใจในความรู้สึกของท่านนะครับที่พิมพ์มาสอบถามกันแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับที่เจอประเด็นปัญหาแล้วท่านได้แก้ไขปัญหาความหมายคือได้ดำเนินการผ่านเสร็จสิ้นในปัญหาประเด็นเหล่านั้นแล้วก็มาแบ่งปันให้กับสมาชิกได้รับทราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับผ่านท่านที่เจอปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาได้และประสบความสำเร็จได้ซึ่งการโอนเงินเข้าให้ผมเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ทางช่องเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ